สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ ค่ะก็พบกับครูแก้วนะคะ ในวิชาทักษะคณิตศาสตร์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปติวสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะเริ่มสอบกลางเออโทษทีค่ะ สอบปลายภาคแล้วนะคะ ปลายภาคเรียนที่สองนี่เองนะคะ ในวันจันทร์ที่เรากำลังจะมาถึงนะคะ ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้อาจจะเป็นข้อมูลดีๆสำหรับก่อนสอบให้ให้นักเรียนนะคะ เพราะว่าครูอาจจะมีเนื้อหานะคะ สรุปสูตรแต่ละสูตรที่สามารถนำไปใช้ในการทำข้อสอบคณิตศาสตร์ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งต่อจากคลิปก่อนนะคะ ที่เราได้ทำการสรุปสูตรเนื้อหาของพื้นที่ไปใช่ไหมคะ แต่เรายังหาพื้นที่ไม่หมดเลยนะคะ ยังไม่จบเลย เราไปได้แค่กี่ชนิดคะ สองชนิด เดี๋ยววันนี้จะมาต่อไปดูกันเลยค่ะ อ่านะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อนะคะ ครั้งก่อนใช่ไหมคะครูขออนุญาตนะ อ่าสไลด์ตรงนี้นะคะ ครั้งก่อนเราได้สรุปสูตรตรงนี้ไปใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากับสี่เหลี่ยมจัตุรัสไปใช่ไหมคะ คราวนี้เดี๋ยววันนี้เราลองมาต่อจากตรงนี้เลยนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนกับสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะสองรูปนี้น่ะจะคล้ายๆกับเอ่อสี่เหลี่ยมขนมเอ่อสี่เหลี่ยม จัตุรัสกับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ นั่นหมายความว่าลักษณะเป็นยังไงอ่าเดี๋ยวครูอธิบายให้ฟังนะ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนจะคล้ายกับสี่เหลี่ยมจัตุรัส เพียงแต่ว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยจะเป็นมุมฉากใช่ไหมคะ ก็คือจะเป็นมุมฉากตรงๆแบบนี้ แต่พอมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนปุ๊บมันจะเฉียงทำให้เกิดเป็นมุมต่างๆนะคะ ที่ไม่ใช่เป็นมุมฉาก ก็เหมือนกับสี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ ก็จะเหมือนกับสี่เหลี่ยมอะไรคะ อ่า จะเหมือนกับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ คล้ายๆกันเลยนะคะ อันนี้จัตุรัสนะครูขออนุญาตเขียนให้ดูนะ คือคล้ายลักษณะยังไง คือคุณสมบัติจะคล้ายกันเลยตรงที่ความยาวค่ะ เรามาดูสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก่อน สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยจะมีแกนสมมาตรแค่สองแกนนะคะ ส่วนลักษณะของรูปเนี่ยจะเหมือนกับสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลย เพียงแต่ว่ามันเอียงเฉยๆนะคะ ก็คือด้านทั้งสี่ด้านเนี่ยมีความยาวเท่ากันหมดเลยนะคะ ด้านทั้งสี่ด้านความยาวเท่ากันนะคะ แล้วก็พอมาดูความคุณสมบัติของเส้นทแยงมุมของเขานะคะ ก็จะมี half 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 ตรงนี้นะคะ นั่นหมายความว่าเส้นทแยงมุมตัดกันแล้วเป็นยังไงคะอ่าเกิดครึ่งหนึ่งนะคะ เกิดครึ่งหนึ่งก็คือเป็นครึ่งซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ และเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นยังไงคะ เกิดกันเป็นมุมฉากนะคะ ส่วนเส้นทแยงมุมแบ่งได้ก็เป็นสามเหลี่ยมเท่ากันสองรูปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรของเอ่อคุณสมบัติของเส้นทแยงมุมที่เกี่ยวกับสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ ต่อมานะคะในเรื่องของสูตรในการหาพื้นที่ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนจะมีสองสูตรเหมือนกันนะคะสองสูตร สูตรแรกเลยนะคะ จะเป็นสูตรนี้ค่ะครูขออนุญาตให้สูตรนี้ก่อนนะ ก็คือฐานคูณสูงนะคะ สูตรนี้ นักเรียนดูยังไงจากฐานคูณสูง นักเรียนดูรูปนี้ครูขออนุญาตซูมนะให้นักเรียนเห็นอ่านะคะรูปนี้นักเรียนสังเกตค่ะ ตรงนี้เขาจะใช้เป็นความยาวฐาน แต่ความสูงหลายคนชอบทำแบบนี้ เขาคิดว่าตรงนี้เป็นความสูง ซึ่งไม่ใช่นะด้านนี้จะไม่ใช่ความสูง การที่จะดูสูงของสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูนนั้น นักเรียนต้องลากตรงนี้ค่ะ มุมตรงนี้แล้วมาตั้งฉากกับฐาน เนี่ยตั้งฉากกับฐาน เขาจะเรียกตรงนี้เป็นความสูงนะคะ จะไม่เรียกไอ้เส้นเอียงตรงนี้ว่าเป็นความสูงนะ จะผิดทันทีนะคะ อันนี้คือบอกให้รู้เพราะว่าหลายคนเลยนะคะ ชอบทำผิดตรงนี้นะคะ ต่อมาสูตรที่สองค่ะ สูตรที่สองก็จะเป็นสูตรตัวนี้ค่ะ การหาพื้นที่นะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทแยงมุมนะคะ เส้นทแยงมุมของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนครูบอกไว้ก่อนนะ มีสองเส้นก็จริง แต่ความยาวจะไม่เท่ากันนะ ความยาวไม่เท่ากัน ฉะนั้นการที่มีสูตรเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทแยงมุมนั้น แสดงว่าความยาวตรงนี้จะต้องไม่เท่ากันนะ บอกไว้ก่อนนะคะ อ่ะให้จำไว้ด้วย แล้วก็สูตรในการหาความยาวรอบรูปนะคะ ก็คือสูตรนี้ค่ะ สี่คูณด้านนะคะ เหมือนกับอะไรเลย ความยาวรอบรูป สี่คูณด้าน เหมือนกับสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ ไปดูต่อค่ะ รูปที่สองนะคะ สี่เหลี่ยมด้านขนานเหมือนผืนผ้า เหมือนตรงไหน ลักษณะของมันนะคะ ก็คือว่าด้านนี้กับด้านนี้นะคะ จะมีความยาวเท่ากัน ก็คือด้านคู่ขนานจะมีความยาวเท่ากัน เฉียงตรงนี้นะคะ ก็จะมีความยาวเท่ากัน เพียงแต่ว่ารูปเนี่ยจะไม่เกิด เอ่อ เป็นมุมฉาก จะเกิดการเอียงนะคะ ทำให้เกิดลักษณะของมุมออกมาที่แตกต่างกันไปนะคะ แกนสมมาตรเนี่ยก็จะมีแค่ศูนย์แกนนะคะ จะมีแค่ศูนย์แกน จะมีศูนย์แกนนะคะ ก็คือว่าถ้าเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานจะไม่มีแกนสมมาตรเลย พูดง่ายๆนะคะ ส่วนคุณสมบัติของเส้นทแยงมุมนะคะ ก็คือว่าถ้าตัดกันแล้วเนี่ย half half ก็คือเป็นครึ่งแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็พอมีเส้นทแยงมุมก็จะแบ่งรูปสามเหลี่ยมได้สองรูปนะคะ อันนี้ก็คือสี่เหลี่ยมด้านขนาน อ่ะ คราวนี้เหมือนกันค่ะ ครูขออนุญาตซูมนะ สี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ รูปร่างก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ฉะนั้นเวลาการหาพื้นที่นะคะ จะมีแค่สูตรเดียวค่ะ ฐานคูณสูง ฐานคูณสูงตรงนี้ก็จะเหมือนกับสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเลย ก็คือจะมีฐานใช่ไหมคะ แล้วเราจะลากเส้นตรงนี้ค่ะ ตั้งฉากกับฐาน ตั้งฉากกับฐานปุ๊บจะเกิดความสูงทันที อย่านำเอียงตรงนี้คือความสูงไม่ใช่นะคะ อ่ะ บอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่นะคะ คราวนี้พอมาดูพื้นที่ได้ฐานคูณสูงแล้ว แล้วก็ความยาวรอบรูปนะคะ ความยาวรอบรูปเหมือนกับสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยเห็นไหม ก็คือสองคูณกว้างบวกอะไรคะกว้างบวกยาวนะคะอ่ะสองคูณกว้างบวกยาวก็จะเหมือนกับสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพราะว่าความยาวของเขาเนี่ยจะไม่ได้หมายความว่าเท่ากันทั้งสี่ด้านไงคะจะเท่ากันแค่ด้านคู่ขนานนะอ่ะโอเคสองรูปผ่านไปไปดูต่อค่ะ วันนี้ครูนำมาอีกสามรูปให้จบเลยนะคะสามรูปตรงนี้นะคะสามรูปอ่ะ ครูขออนุญาตอ่ะ ชนิดของรูปสามรูปที่เหลือตอนนี้ก็คือจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูละนะคะไปดูทีละรูปกันนะแกนสมมาตรของคางหมูเนี่ยจะมีสองแบบคือคางหมูเนี่ยที่เราเคยเห็นครูขออนุญาตซูมคางหมูก่อนแล้วกันนะ อ่ะคางหมูเนี่ยจะมีสองแบบคือรูปที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะกับรูปแบบนี้ รูปแรกจะเหมือนโคมไฟนะจะเหมือนโคมไฟเลยนะคะถ้าเป็นรูปที่หนึ่งเนี่ยเป็นคางหมูก็จริงแต่แกนสมมาตรจะมีหนึ่งแกนแต่ถ้าเกิดเป็นรูปที่สองเนี่ยเป็นเป็นคางหมูแต่เป็นคางหมูเขาเรียกว่าที่เป็นมุมฉากอะค่ะนะคะอันแรกเขาเรียกว่าเป็นหน้าจั่วอันที่สองเขาเรียกว่าเป็นมุมฉากถ้าเป็นมุมฉากตรงนี้ค่ะ จะไม่มีแกนสมมาตรนะคะจะไม่มีแกนสมมาตรนะคะด้านตรงข้ามเนี่ยจะเป็นเอ่อจะเป็นการขนานกันหนึ่งคู่ก็คือพูดง่ายคือด้านตรงข้ามของเขาเนี่ยจะขนานกันนะตรงข้ามนะจะขนานกันแค่คู่เดียวนะไม่มีสองคู่คู่เดียวส่วนเส้นทแยงมุมของเขาจะไม่มีนะคะเส้นทแยงมุมจะไม่มีอ่ะคราวนี้พื้นที่ค่ะพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม คางหมูมีสูตรว่าอะไรสูตรนี้เลยค่ะเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกของด้านคู่ขนานคูณสูงอ่ะ วิธีการใช้ก็คืออย่างนี้ค่ะนักเรียนสมมุติว่านักเรียนมีรูปสี่เหลี่ยมคางหมูใช่ไหมตรงนี้ค่ะเนี่ยตรงนี้ค่ะสีแดงๆครูนะ สองอันนี้ที่ลูกศรที่ลูกศรเขาชี้ไปอะค่ะเขาเรียกว่าด้านขนานเอาสองด้านนี้มาบวกกันอ่าเนี่ยเขาเรียกว่าผลบวกด้านคู่ขนานนะคะแล้วก็คูณสูงนะคะคูณสูงก็นี่ตัวเดียวเลยนะฉะนั้นการที่จะหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยนักเรียนต้องรู้เส้นขนานสองเส้นก่อนว่ามีความยาวเท่าไหร่แล้วเอาสองเส้นนั้นมาบวกกันนะคะบวกกันเสร็จปุ๊บนักเรียนก็ไปคูณสูงก็จะได้พื้นที่ของสี่เหลี่ยมคางหมูมานะส่วนความยาวรอบรูปไม่มีค่ะการหาความยาวรอบรูปก็แค่ถ้าเกิดโจทย์ให้เราหาใช่ไหมคะเราก็เอาด้านทั้งสี่ด้านมาบวกกันเลยไม่มีสูตรตายตัวนะคะไปต่อรูปที่สองค่ะรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะรูปว่าวใครหลายคนก็เคยอาจจะเคยเห็นแล้วนะคะตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะเราก็เคยเล่นใช่ไหมคะอ่ะคราวนี้รูปว่าวเนี่ย นะคะจะเกิดลักษณะแบบนี้แล้วมีแกนสมมาตรแค่แกนเดียวนะคะแล้วนักเรียนสังเกตนะครูจะบอกอ่ะครูขอซูมนะรูปนี้ รูปว่าวเนี่ยด้านตรงนี้ค่ะนักเรียนที่ด้านประชิดกันเขาเรียกว่าด้านประชิดกันจะมีความยาวเท่ากันนะคะด้านประชิดจะมีความยาวเท่ากันแล้วก็อีกด้านหนึ่งที่เป็นหางตรงนี้อ่ะก็ประชิดกันก็มีความยาวเท่ากันเหมือนกันนะเขาถึงบอกว่าด้านประชิดยาวเท่ากันหนึ่งคู่นะคะยาวเท่ากันหนึ่งคู่แล้วก็เส้นทแยงมุมนะคะสังเกตว่าจะมีเส้นทแยงมุมด้วยนะคะตัดกันแล้วเป็นมุมฉากนะมีแค่คุณสมบัติเดียวสำหรับรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะมีคุณสมบัติเดียวอ่ะคราวนี้ไปดูสูตรของการหาพื้นที่ค่ะ สูตรการหาพื้นที่เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทแยงมุมแค่นี้เองนะคะซึ่งแน่นอนเส้นทแยงมุมอย่างที่ครูบอกมีสองเส้นตามรูปนี้เลยนะคะและความยาวไม่เท่ากันฉะนั้นนักเรียนถ้าเขาให้หาพื้นที่เราก็แค่เอาเส้นทแยงมุมสองเส้นตรงนี้นะคะที่ความยาวเขาให้มาเอามาคูณกันนะคะแค่นั้นเองแต่อย่าลืมเศษหนึ่งส่วนสองด้วยนะส่วนความยาวรอบรูปไม่มีค่ะความยาวรอบรูปนักเรียนก็เอาด้านทั้งสี่ด้านมาบวกกันแค่นั้นนะคะไปต่อรูปสี่เหลี่ยมสุดท้ายนะคะก็คือด้านอะไรคะด้านไม่เท่าอ่าสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่าแน่นอนสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่าจะไม่มีแกนสมมาตรเพราะว่าความยาวทั้งสี่ด้านมันไม่เท่ากันเลยมันก็จะเกิดเป็นลักษณะที่เหมือนกับว่า ไปทางใดทางหนึ่งนะคะไม่มีอะไรที่แน่นอนนะคะแต่เขาก็มีสูตรของการหาพื้นที่ของเขานะอ่ะเรามาดูสูตรพื้นที่กันดีกว่าเส้นทแยงมุมก็ไม่มีนะคะก็คือคือไม่ใช่เส้นทแยงมุมเขาเรียกว่าอะไรนะคุณสมบัติของเส้นทแยงมุมอะค่ะจะไม่มีแต่เขาจะมีความยาวของเส้นทแยงมุมเขาอยู่นะคะดูตรงนี้อ่ะ คือถ้าเกิดเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่าเนี่ยมันจะมีมุมตรงนี้ค่ะ ที่เกิดเป็นเส้นทแยงมุมหนึ่งเส้นแล้วก็ลากตึ๊ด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 อ่าตั้งฉากกลายเป็นเส้นกิ่งเขาเรียกว่าสองเส้นเส้นกิ่งจะมีสองเส้นนะคะล่างตั้งฉากกับเส้นทแยงมุมนะคะสูตรเขาก็เลยเป็นอย่างนี้ค่ะเส้นหนึ่งส่วนสองคูณ เส้นทแยงมุมคูณผลบวกของเส้นกิ่งอ่านี่แค่นี้เองนะเส้นหนึ่งส่วนสองคูณเส้นทแยงมุมคูณผลบวกของเส้นกิ่งนั่นหมายความว่านักเรียนคูณ ความยาวของเส้นทแยงมุมนี้ที่ยาวที่สุดเลยนะคะแล้วก็คูณผลบวกของเส้นกิ่งก็คือว่าสองเส้นนี้นักเรียนต้องนำมาทำอะไรกันก่อนเอามาบวกกันก่อนนะคะอ่าก็จะคล้ายๆกับรูปสี่เหลี่ยมคางหมูที่ว่ามีคำว่าผลบวกด้วยนะคะส่วนความยาวรอบรูปก็จะไม่มีนะคะอ่าสำหรับการคุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมทั้งเจ็ดชนิดครูก็สรุปไปหมดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปเอ่อเขาเรียกอะไรนะสูตรการหาพื้นที่นะคะการหาความยาวรอบรูปหรือว่าคุณสมบัติของเส้นทแยงมุมนะคะยังไงนักเรียนก็ต้องลองไปทบทวนด้วยนะคะไปต่อกันเรื่องต่อไปเลยค่ะที่ครูนำมาให้นักเรียนนะคะขออนุญาตเลื่อนเลยอ่าเรื่องวงกลมนี่เองนะที่มีแน่นอนนะคะในการทำข้อสอบนะเพราะเราเรียนไปแล้วเรื่องวงกลมนะคะเรามาดูคร่าวๆแล้วกันนะคะครูจะสรุปเรื่องของสูตรให้พื้นที่วงกลมกับเส้นรอบวงกลมเนี่ยจะมีคนละสูตรกันเลยถ้าเป็นพื้นที่วงกลมจะใช้สูตรว่าอะไรคะ พาย r กำลังสองแต่ถ้าเกิดเป็นเส้นรอบวงก็คืออะไรคะสอง พาย r ให้จำแค่นี้ค่ะนะคะ พาย r กำลังสองกับสอง พาย r แต่ต้องจำด้วยนะว่า สูตรเขาจะไม่เหมือนกันแล้วก็ต้องจำด้วยว่าค่าพายมีค่าเท่าไหร่นะคะซึ่งค่าพายในที่นี้ก็คือยี่สิบสองส่วนเจ็ดหรืออะไรคะ หรืออะไรอีกที่เราเคยใช้ หรือ สามจุดหนึ่งสี่ ใช่ไหมคะ สามจุดหนึ่งสี่ อ่า ส่วนตรงนี้ค่ะนักเรียน R เรียกว่ารัศมีนะคะ R เรียกว่ารัศมี D ตรงนี้ในรูปเนี่ยมันคือเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางก็ต้องเป็นเขาเรียกนะ เป็นสองเท่าของรัศมีใช่ไหม สมมติว่าถ้าครูให้เส้นผ่านศูนย์กลางมายาว ยี่สิบ รัศมีก็ต้องยาวเท่าไหร่คะ ยาว สิบ นะคะ อย่าลืมนะมันเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ อันนี้ตัวแปรที่สำคัญในการหาพื้นที่หรือการหาความยาวรอบรูปวงกลมเนี่ยก็คือรัศมี ฉะนั้นวงกลมหนึ่งนะคะ เราต้องรู้ตัวแปรให้ได้ก็คือรัศมีนะ อันนี้เน้นนะ อันนี้ก็คือสรุปของการหาพื้นที่กับความยาวรอบรูปวงกลมนะ ไปต่อกันเลยค่ะ อ่า วันนี้ครูเอาอัตราส่วนร้อยละให้ด้วยเลยนะคะ อัตราส่วนร้อยละเนี่ยจริงๆมีเยอะนะคะ แต่เราเรียนมาแล้วป หก ก็จะค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะคะ แต่จริงๆเราเรียนมาแล้วตอนปอะไรคะ ปห้า วันนี้ครูก็เลยหยิบนี่ค่ะ ในเรื่องของการหาขาดทุนร้อยละหรือกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ กี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือการหาร้อยละหรือการหาเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะ การหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ เรามาดูตัวอย่างดีกว่าค่ะ เขาบอกว่าซื้อเสื้อมา หนึ่งพัน บาท ขายไป แปดร้อย บาท ขายขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ อ่า ขายขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ คราวนี้ครูถามก่อน อันดับแรกอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเปอร์เซ็นต์ ครูถามเอาราคาจริงๆตอนนี้ก่อน แค่ แค่ตรงนี้ก่อนค่ะ เอาตรงนี้ โจทย์นี้ อ่า ซื้อเสื้อมาพันหนึ่งขายไปแปดร้อย ถามหน่อยว่ากำไรหรือขาดทุน นักเรียนก็ต้องตอบว่าขาดทุน แน่นอนขาดทุนกี่บาทล่ะ อ่า ถ้าในความเป็นจริงของเราอะเราต้องรู้อยู่แล้วว่าขาดทุนกี่บาท คำตอบคือ สองร้อย บาท อ่า สองร้อย ขออนุญาตซูมหน่อยนะ แป๊บนึง อ่า ขาดทุน สองร้อย บาท คราวนี้ สองร้อย บาทตรงนี้โจทย์ไม่ได้ถามราคา แต่โจทย์ถามเป็นอะไรคะ เป็นเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมคะ เป็นเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นนักเรียนก็ใช้ตามสูตรสีชมพูนี้เลยนะคะ จะขาดทุนหรือจะกำไรอะไรก็ตามแต่นะคะ เราเอาไปคูณกับ หนึ่งร้อย แสดงว่า สองร้อย นะคะ สองร้อย คูณ หนึ่งร้อย แล้วหารด้วยอะไรคะ หารด้วย หนึ่งพัน หนึ่งพัน มาจากไหนนี่ไงคะ ต้นทุน ต้นทุนเท่าไหร่ ต้นทุน หนึ่งพัน ขาดทุนกี่บาท ขาดทุน สองร้อย คูณ หนึ่งร้อย เสมอ จำไว้นะคะ เป็นสูตรของมันคูณ หนึ่งร้อย เสมอ เท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คำตอบได้ละ ขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม ง่ายนิดเดียว อ่ะ เดี๋ยวครูยกตัวอย่างอีกอันนึงก็ได้ สมมติว่า ครูบอกว่า เอาตัวอย่างคร่าวๆนะ ครูบอกว่า เอ่อ แม่เลี้ยงเป็ด สองร้อย ตัว อ่า สองร้อย ตัว ตายไป ยี่สิบ ตัว ตายไปยี่สิบตัวนะ เหลือเป็ดกี่เปอร์เซ็นต์อ่าเหลือเป็ดที่มีชีวิตอยู่อะค่ะกี่เปอร์เซ็นต์เอาคร่าวๆเอาคร่าวๆ ประมาณนี้ วิธีการอันดับแรกอย่างที่บอกอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเปอร์เซ็นต์ก่อนเอามาตรงนี้ก่อน แม่เลี้ยงเป็ดสองร้อยตัวตายไปยี่สิบอ่ะสองร้อยตัว ตายไปยี่สิบก็ต้องลบแสดงว่าเหลือเป็ดกี่ตัวหนึ่งร้อยแปดสิบตัวใช่ไหม อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบตัวคราวนี้ โจทย์ก็ไม่ได้ถามอีกว่าเป็ดเหลือกี่ตัวแต่เป็ดเหลือกี่เปอร์เซ็นต์เรารู้อยู่แล้วว่าเป็ดเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบตัวฉะนั้นเปลี่ยนหนึ่งร้อยแปดสิบตรงนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะเอาหนึ่งร้อยแปดสิบคูณหนึ่งร้อยเสมอเห็นไหมคะแล้วหารด้วยนะคะต้นทุนนะคะคำว่าต้นทุนในที่นี้พอเรามานึกถึงโจทย์เป็ดใช่ไหมเราก็ต้องดูก่อนว่าเป็ดทั้งหมดมันกี่ตัวล่ะนั่นแหละก็คือสองร้อยตัวเนี่ยหารสองร้อยนะคะตัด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 สอง หนึ่ง สอง สอง เก้าสิบแปด เก้าสิบอ่ะคำตอบคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม ง่ายนิดเดียวนะคะฉะนั้นต้องดูโจทย์ก่อนโจทย์ถามอะไรนะคะหรือบางทีอาจจะเจอโจทย์แบบนี้ขออนุญาตลบเลยเจอโจทย์แบบนี้ค่ะเอาโจทย์เดิมแต่ แต่ครูถามอย่างนี้ค่ะตายไปยี่สิบตัวตายไปกี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะตายไปกี่เปอร์เซ็นต์เอาคร่าวๆนะ คราวนี้ตายไปกี่เปอร์เซ็นต์ก็อย่าเพิ่งไปยุ่งกับโจทย์เปอร์เซ็นต์ก่อนดูก่อน แม่เลี้ยงเป็ดสองร้อยตัวตายไปยี่สิบตัวตายไปกี่ตัวอ่ะเพราะโจทย์ถามตายไป เท่าไหร่อย่าเพิ่งไปยุ่งเปอร์เซ็นต์เรารู้แล้วตายไปยี่สิบตัวอ่ะยี่สิบตัวรู้ แล้วเปลี่ยนเป็นอะไรคะเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คูณด้วยอะไรเหมือนเดิมหนึ่งร้อยแล้วหารด้วยอะไรคะสองร้อยอ่าแค่นี้เองสองร้อยมาจากไหนก็เลี้ยงเป็ดเท่าไหร่ล่ะทั้งหมดก็คือต้นทุนนั่นแหละถ้าตามสูตรนะอ่ะก็ตัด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 สอง หนึ่ง สอง สอง สิบคำตอบได้ละ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเห็นไหม ก็จะตรงกันกับเมื่อกี้เก้าสิบกับสิบเห็นไหมคะตายไปสิบเหลือเก้าสิบเห็นไหมก็ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้ก็คือของการหาเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละนะคะใช้ได้ใช้ได้จริงๆนักเรียนลองไปใช้ดูนะคะอ่าต่อไป คราวนี้เรื่องของการหาทุนอ่าทุนแน่นอนเดี๋ยวครูขออนุญาตเอาตรงนี้ก่อนโจทย์แรกก่อนทุนนะคะทุนในที่นี้นักเรียนเข้าใจไหมคะในเรื่องของการซื้อขาย การซื้อขายเนี่ยเราจะต้องมีทุนถูกไหมคะไม่ว่าเราจะขายอะไรก็ตามแต่เราต้องมีทุนของเราก่อนแล้วเวลาเราขายไปเนี่ยจะได้กำไรหรือขาดทุนอันนั้นค่อยว่ากันอีกทีนะแต่อย่างแรกเลยเราต้องรู้ทุนของเราว่าเฮ้ยเรามีทุนเท่าไหร่แล้วเราขายได้กำไรไหมหรือขายแล้วได้ขาดทุนนะคะอันนี้ก็มีสูตรมาให้นักเรียนอีกนะคะอันนี้นะอ่ะมาดูตัวอย่างแรกเขาบอกว่า ขายกางเกงได้สี่ร้อยแปดสิบขึ้นคำว่าขายแล้วยังไม่ทันไรเลย ขึ้นคำว่าขายแล้วทำไมครูถึงบอกขึ้นคำว่าขายเอ้าไปซื้อมากี่บาทล่ะ ไปซื้อมากี่บาทแล้วอยู่มาขายแสดงว่าโจทย์ต้องให้เราหาต้นทุนแน่ๆถ้าโจทย์นี้จำไว้นะถ้าโจทย์ขึ้นคำว่าขายเนี่ยมันเหมือนกับเริ่มละเริ่มเหมือนกับว่าต้องหาราคาทุนหรือหาราคาที่เราซื้อมานึกออกไหมคะราคาซื้อราคาทุนเนี่ยเหมือนกันนะคะได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาต้นทุนกี่บาทนี่ไงต้นทุน คำว่าต้นทุนก็คือราคาที่เราไปซื้อของมานะคะเท่าไหร่เพราะว่าอยู่ๆเรามาขายเลยสี่ร้อยแปดสิบแล้วได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าต้นทุนของเราเท่าไหร่นะคะอ่ะคราวนี้เวลาคิดนะคะนักเรียนก็แยกออกมาเป็นตรงนี้ ต้นทุน นะคะกำไร แล้วก็ขายอ่า นึกออกไหมคะต้นทุนกำไรขายนะคะ เราต้องมีกำไรเราไม่โทษทีค่ะเราต้องมีต้นทุนก่อน แล้วเราได้กำไร แล้วเราขายไปเท่าไหร่อ่าอันนี้มาดูค่ะถ้าเป็นกรณีเทียบบัญญัติไตรยางศ์ครูจะให้สองแบบนะ ให้หาว่าต้นทุนหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเราขายไปหนึ่งร้อยบวกยี่สิบเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยบวกยี่สิบมาจากไหนก็คือสมมติว่าเราตั้งราคาทุนหนึ่งร้อยเราบอกว่าได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือยี่สิบบาทหนึ่งร้อยบวกยี่สิบก็แสดงว่าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะเทียบบัญญัติไตรยางศ์ค่ะขายไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทราคาทุนหนึ่งร้อยบาท ขายไปสี่ร้อยแปดสิบบาทเพราะจริงๆเราขายไปสี่ร้อยแปดสิบใช่ไหมคะเราก็เทียบได้เลยค่ะเอาสี่ร้อยแปดสิบคูณหนึ่งร้อยแล้วหารด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะคำตอบก็จะกลายเป็นสี่ร้อยนี่คือการเทียบคือนักเรียนต้องเทียบก่อนว่าขายไป เท่าไหร่ขายไปอ่ะได้กำไรหรือว่าขาดทุนนะคะขายไปราคาทุนขายไปจริงๆเท่าไหร่ราคาทุนเท่าไหร่อย่างนี้นะคะก็จะได้คำตอบตรงนี้ก็นักเรียนก็แค่เอาสี่ร้อยแปดสิบตรงนี้ค่ะคูณนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวนะอ่ะแป๊บหนึ่ง เอาตรงนี้โยงค่ะนี่คูณแล้วก็เอามาหารด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะก็จะได้กลายเป็นคำตอบนะอ่ะอันนี้ได้กำไรมาดูขาดทุนบ้าง อ่ะขาดทุน ขาดทุนบ้างนะคะอันนี้ครูขอแก้ไขนะ ขาดทุนนะคะอ่า โอเคโจทย์ที่สองเขาบอกว่าขายกระเป๋าอ่าขายกระเป๋า หนึ่งพันแปดร้อย ขาดทุนไป สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาต้นทุนเท่าไหร่ ก็เหมือนเดิมค่ะก่อนที่เราจะตั้งราคาขายเราก็ต้องรู้ต้นทุนถูกไหมคะต้นทุนขายแล้วขาดทุนนะคะแล้วราคาขายเท่าไหร่ฉะนั้นลองเทียบค่ะต้นทุนหนึ่งร้อยบาท ขายไปราคาหนึ่งร้อยลบสิบทำไมถึงเป็นหนึ่งร้อยลบสิบก็เราขายแล้วขาดทุนนี่คะก็เลยต้องเอาหนึ่งร้อยลบกับอะไรคะลบกับสิบกลายเป็นเก้าสิบพอมาเทียบบัญญัติไตรยางศ์ค่ะขายไปเก้าสิบบาทราคาทุนกี่บาทคะหนึ่งร้อยบาท อ่ะพอจริงๆเราขายไปเท่าไหร่คะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทราคาทุนก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย คูณหนึ่งร้อยแล้วหารด้วยอะไรคะเก้าสิบตัวนี้เลยค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย คูณ หนึ่งร้อย แล้วหารด้วย เก้าสิบ คำตอบก็คือ สองพัน นะ อ่า ฉะนั้นราคาต้นทุนของเราเป็นเท่าไหร่คะ สองพัน อ่า โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูก็ได้นำโจทย์ในเรื่องของการหา อัตราส่วนร้อยละตรงนี้มาให้นักเรียนนะคะ แล้วก็สรุปในเรื่องของการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมทั้งเจ็ดชนิดนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการตั้งแต่เริ่มแรกเลยหรมครนนะคะ ยังไงนักเรียนลองกลับไปทบทวนคลิปวิดีโอเก่าๆครูนะคะ เผื่อใช้เป็นแนวทางในการสอบปลายภาคนี้ได้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนักเรียนก็สามารถนำสรุปตรงนี้ค่ะ ที่ครูสรุปไปให้แต่ละอย่างเนี่ยไปใช้ในการสอบเข้ามหนึ่งได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้นักเรียนโชคดีกับการทำข้อสอบปลายภาคเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ